ค่ะ วันนี้จะพาเข้าครัวทำขนมหวานค่ะ บัวลอยสามสีค่ะ ใช้สีจากธรรมชาตินะคะ มีสีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวค่ะ สีม่วงนั้นเราก็ใช้มันม่วงเนาะ ส่วนสีเหลืองเราใช้จากฟักทองค่ะ ส่วนสีเขียวเราก็จะเป็นใบเตยนะคะ มันม่วงปอกแล้วล้างให้สะอาด ฟักทองก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็นำไปต้มนะคะ ใบเตยแล้วก็ปั่นเอาน้ำมันนะคะ กรองผ้าผ้าขาวบางแล้วก็บีบใช้เฉพาะน้ำนะคะ เอามานวดแป้งข้าวเหนียวแต่ละสีค่ะ เราก็กะประมาณเอานะคะ อันนี้ไม่มีสัดส่วนนะคะ เพราะเราเน้นทำกินเอง คือนวดแป้งอย่าให้นิ่มจนเกินไปนะคะ จะได้ปั้น ถ้ามันนิ่มเกินไปแล้วเราปั้นบัวลอยได้ไม่สวยนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันเหม็นกับข้าวหรอก
ส่วนใบเตยนั้นก็ค่อยๆนวดไป ก็จะได้สีเขียว สีม่วง สีเหลืองอย่างที่เราต้องการค่ะ ในส่วนของการต้มบัวลอยเนี่ย เราจะต้มบัวลอยให้หอมก็คือต้มน้ำใบเตยก่อนนะคะ พอเดือดแล้วเราตักใบเตยออก แล้วก็นำบัวลอยที่เราปั้นไว้มาต้มนะคะ ขนมบัวลอยสุกแล้วก็จะลอยขึ้นเนาะ แล้วเราก็ตักออกไปใส่ในน้ำธรรมดาไว้ก่อนนะคะ ไม่ต้องน็อกน้ำเย็นก็ได้นะคะ แล้วเราก็เตรียมน้ำกะทิ ในส่วนของน้ำกะทิเนี่ยก็กะประมาณเอาเช่นกัน เพราะเราทำกินเอง ไม่ต้องวัดไม่ต้องตวงอะไร เพียงแต่ว่าเวลาเราชิมรสชาติของน้ำกะทิ หวานน้อยหวานมากก็แล้วแต่เราชอบเนาะ
สวยมากเลย
ในส่วนของน้ำกะทิ เราจะใช้ใบเตย เกลือ เกลือเราใส่ไปในปริมาณที่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย ใช้น้ำตาลปรี๊บด้วยค่ะ จะได้รสชาติกลมกล่อมไม่ไม่หวานแหลมออกจนเกินไปนะคะ คนไปเรื่อยๆจนน้ำกะทิจะร้อนขึ้นมา ไม่ต้องให้เดือดนะคะ พอแตกมันแล้วจะไม่ไม่น่ากิน พอน้ำกะทิร้อนแล้ว เราก็ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ คนต่อไปอีกสักหน่อยนะคะ ให้มะพร้าวสุกไปด้วย ชิมรสให้ได้ดังใจเลยค่ะ เราชอบหวานมากหวานน้อยเติมได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ <coughs> พอน้ำกะทิเราร้อนแล้วเราก็ใส่บัวลอยที่เราต้มสุกไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้บัวลอยสามสี รับประทานได้อย่างสนิทใจแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเป็นสีจากธรรมชาติเนาะ อร่อยค่ะ หอมด้วยค่ะ ลองทำดูนะคะ